สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของพี่ Tong Biotec นะคะ ตอนนี้ครูจันกับพี่ต้องนะคะ ก็มาอยู่ที่คอกชงโคหรือเปล่าคะนี่
ครับ
คอกชงโคนะคะ ของวรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มนะคะ นี่เลยเปิดหัวมานะคะ ก็มาเจอแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าแม่โย่งค่ะ
หมดแล้ว
นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นแม่พันธุ์ที่มาจากคอกของเสี่ยน้อยเจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะคะเราก็ไลฟ์สดมาเพื่อที่จะให้
อันนี้แม่พันธุ์อะไร
เสี่ยน้อยได้ดูพัฒนาการนะคะเผื่อคิดถึงสาวๆนะคะ คิดถึงอยู่แล้ว เพ <laughs> ราะว่าเป็นกล่องดวงใจของพี่น้อยนะคะ ได้ให้มาอยู่ดีกินดีที่บ้านหมี่ลพบุรีนะคะ เป็นสาวงามที่วรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์ม อ่าแม่โยกนี้เป็นลูกของตัวไหนพี่ต้อง
ใหญ่ มาริโอ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ดูสิ พี่ต้องสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสาม
พี่ต้องสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ ดูแม่โยงนะคะ
นี่แค่ยาวแค่
เป็นลูกสาวของเจ้ามาริโอนะคะ แล้วตัวนี้ท้องหรือยังคะพี่ต้อง
ท้องทองเป็นช่าง
ตัวนี้ท้องกับทองพันช่างนะคะ ที่เป็นลูกชายของซุปเปอร์คาร์หรือว่าเจ้าเพชรพันล้านนะคะ
ตัวไหน
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ทองพันช่างไง
ทองพันช่าง ใช่ใช่
ค่ะ
ทองช่างลูกของเพชรพันล้าน
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ เสี่ยต้นนะคะ เสี่ยต้นเข้ามาในไลฟ์สดแล้วค่ะ นะคะตอนนี้อยู่กับแม่โยงนะคะ ตัวใหญ่มากเป็นลูกสาวของเจ้ามาริโอนะคะ
แม่พันธุ์ที่นี่ big size ใหญ่อะ
ค่ะ
บอกเลยครับคุณจะดูแพนดูด้านหลังหน่อยดูลำตัวหน่อยครับ
เสี่ยต้นบอกว่าสวัสดีครับ พี่ต้องครูจันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือครูจันอ่าถือกล้องในระดับสายตานะคะ นี่ก็คือสายตาของครูจันครูจันสูงร้อยหกสิบห้าค่ะ นะคะ
ใหญ่ไหมครับใหญ่ยาวไหมครับ
ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ ชื่อว่าแม่โยงนะคะ แม่โยง
ใหญ่โย ดูลำตัวให้ดูลำตัว
นี่
ยาวมาก
ค่ะลำตัวยาวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ <coughs> ยืนนิ่งเลย แต่ตัวนี้นะคะ เขาจะชอบให้เราเกา
รวมกัน ดูดูแม่นี้ฮะอย่างใหญ่ครับ
นะคะ
ดูแม่พันธุ์แต่ละตัว ส่วนแม่นี้ถ้า
อ่า ตัวต่อไปค่ะ
ถ้าหูนี่ต้องแม่นี้ครับ
ตัวต่อไปนะคะ
ดังคมกริบ
คมกริบเลยนะคะ ใบเวอร์เวอร์ใบเปิดเปิดใบกว้างๆ ใบสวย ใบย้วย ใบบางนะคะ
ตอนนี้รูปไม่ได้แต่ดัง
ตัวนี้ชื่อว่าน้องอะไรคะพี่ต้อง
ตัวนี้เมษาโมโดน่าครับ
ตัวนี้คือน้องเมษานะคะ หรือว่าแม่เมษานะคะ ตัวนี้สวยมาก ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผลงานการ breed ของเสี่ยรินปักธงชัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยแม่ของเขาชื่อวีซ่า เป็นลูกสาวของวีโก้แชมป์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเป็นวีโก้บวกกับมาริโอใช่ไหมคะพี่ต้อง เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นเป็นเจ้ามาริโอนะคะ
ใช่
ก็เป็นวีโก้มาริโอรวมกันนะคะ
ดูใบดูหันมาฝั่งนี้
<laughs> พันธุ์นี้คือพันธุ์ดูไบของแท้ของจริงนะพี่ต้องจันบอกเลยนะคะ อ่า
ต่างคมปิดใบ
นี่ค่ะ
ใบยาว
น้องเมษาหรือว่าเมอร์โดนาใช่ไหมคะพี่ต้อง
เมษาโมโดนาเกิดช่วงที่ตอนนั้นโควิดกำลังระบาดเนี่ย
ค่ะ
มีวัคซีนเข้ามามีไฟเซอร์ กับโมโดนาดังนั้น ก็เลยตั้งตอนนั้นพี่ลินมีวัวคลอดใหม่สองตัวตัวผู้ตั้งชื่อไฟเซอร์
อ่า
โอ้นี่ big size ใหญ่ยักษ์ครับนะ
อ๋อ ตัวนี้นะคะเป็นลูกสาวของของตัวไหนคะพี่ต้อง
ลูกสาวมาริโอเหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็ลูกสาวของเจ้ามาริโอนะคะตัวนี้เป็นสายขาวพราวเสน่ห์ค่ะ
ท้อง
ท้องแล้วใช่ไหมคะพี่ต้อง
ของเราจะมาจะมาไปข้างหน้า
ท้องแล้วใช่ไหมคะ
ท้องแล้วครับท้องต้องแก่น้อยบัวขาวครับ
ตัวนี้ชื่อว่าชื่อว่าแม่บัวขาวนะคะท้องแล้วนะคะคุณจันนี้อยากให้เห็นโครงสร้างร่างกายจริงๆเลยนะคะ
เป็นวัวตัวผู้ฮะ
ใหญ่ยักษ์หมดเลยนะคะถ้ามาจากคอกของพี่น้อยเจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะคะก็จะมีความสมบูรณ์พันธุ์มากๆนะคะอันนี้ไก่ห่วงอยากให้เล่นอยากให้เกาแย่งซีนเขาหมดเลยนะแม่โย่งนะ
ไม่ตัวนี้คือเขาจะเป็น
<laughs> บัวขาวนี้เขาท้องตัวไหนคะพี่ต้องตอนนี้
เอาบัวขาวท้องเท่าแก่น้อยครับ
อ่าบัวขาวท้องกับเท่าแก่น้อยนะคะเท่าแก่น้อยก็เป็นบัวสีขาวใช่ไหมคะพี่ต้อง
ใช่ครับ
อ่า
ขาว
อ่าขาวชนขาวแล้วครับทีนี้
ดูตัวนั้นดั้งคมกริบอะแพนให้ดูได้หน่อยนั่นแหละนั่นกินหญ้ากินเยอะ
ตัวไหนคะ อ๋อตัวนี้เลยชื่ออะไรคะพี่ต้องตัวนี้
บา
ตัวนี้ชื่อว่า
บุษบา
บุษบานะคะบุษบา บุษบานะคะจะมีตะหนอกที่ใหญ่มากนะคะบางทีใหญ่กว่าวัวตัวผู้ด้วยพี่ต้องที่คุณจันไปเจอหลายๆตัวนะคะ
เราตั้งตรงจังกับสองกระโดงเรือ
ตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย โครงสร้างร่างกายนะคะ มาทั้งความงามมาทั้งความใหญ่โตนะคะ
ดูหางครับดูโครงหางลากพื้น
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะหัวบาซินตัวบามันของแท้นะคะหัวบาซินนะคะ
นอกยังสองกระโดงเรือ
ตัวบามันนะคะนี่ตะหนอกเขาทั้งทั้งที่เป็นวัว ตัวเมียนะคะตะหนอกตั้งตรงเลยแล้วก็ใหญ่มากนะคะ
หาง ลากพื้น เป็น
หางยาวนะคะผู้หางยาวลากพื้นเลยนะคะตัวนี้นะคะดูสันดั้งค่ะคมกริบนะคะตัวนี้ดูใบค่ะ
เขาเป็นวงถอยออกมา ตัวถอยออกมาเป็นกีฬา
อ่า
ตัวนี้
โอเค แม่โยงก็จะตามเรามาทุกที่สวัสดีค่ะพี่นีรชนแก้วสีขาวนะคะ
ไงครับว่าไอ้งัวแม่ข้าเจ้า
นะคะ ไงบักคักเลยด้วยค่ะ นะคะก็ไลฟ์สดเพื่อที่จะให้พี่น้อยนะคะได้หายคิดถึงลูกๆนะคะตอนนี้มาอยู่ดีกินดีนะคะอยู่ที่คอกชงโคของพี่กาดวรรณรัตน์วิบูลฟาร์มนะคะ
เบิ่งว่าเพิ่นแต่ละโตครับพี่น้องโอ้ยใหญ่ครับใหญ่
โอ้ยคุณจันนี่อยากเดินทะลุไปตรงนั้นจังเลยค่ะพี่ต้องคุณจันเห็นหนุ่มน้อย
นะ
นะคะคุณจันเห็นหนุ่มน้อยแล้วอยากเดินเข้าไปหาจังเลยนะคะหนุ่มน้อยเขาอยู่กับตัวไหนคะนั่นน่ะ
เดี๋ยวพาไป อยู่กับแม่เขา
เออเนี่ยนะคะกำลังเดินมาอยู่ก็คือแม่เมษานะคะหูยาวกักซากนะคะ
เดินมาหูยาวกากซาก
สมคำล่ำลือนะคะแล้วก็ตามคอนเซ็ปต์นะคะของพี่รินปักธงชัยหูต้องยาวกักซากนะคะตัวนี้เป็นผลงานการบีดของเสียรินปักธงชัยนะคะน้องเมษาเดี๋ยวคุณจะซูมให้ดูค่ะ
ซื้อมาจากพี่ อยู่ใกล้ไม่ได้หูพันกันเลย
นี่นะคะ <laughs> หูพันกันจริงๆด้วยนะคะอยู่กับแม่บัวขาวนะคะ โอ้ยหูนะคะหูชนหูนะคะพี่นีรชนบอกว่าขอชมลูกซุปเปอร์เฮงที่มาจากเสียเป็ดน้อย หน่อยครับนะคะ
โอ้อยู่ไกลมากคือโอยู่คนละโซนเลย
อยู่ไกลค่ะเพราะว่าอยู่เนี่ยมีหลายโซนนะคะอันนี้คือคอกชงโคนะคะคอกนั้นคอกอะไรพี่ต้อง
สร้อยฟ้าหรือเปล่า
คอกสร้อยฟ้านะคะน่าจะอยู่ลีลาวดีไหม นะคะก็ก็มีหลายข้อค่ะมีหลายข้อค่ะพี่นีรชนแล้วก็พื้นที่กว้างมาก
ครับ มันมีหลายข้อครับ พื้นที่ลูกกีฬา
นะคะต้องต้องนั่งรถไปอะค่ะ <laughs> พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะอ่ะก็มาตอนนี้นะคะคุณจันก็มาให้ดูว่าเมษากับแม่บัวขาวนะคะตอนนี้กำลัง
หูพันกันอยู่เลย
หูพันกันอยู่นะคะอ่ะทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะนี่หนุ่มน้อยเลย
ดู โอ้ดังดู โอ้เนี่ยแม่เมษา
เนี่ย
ก้มไปหู
แม่เมษานะคะให้ลูกตัวแรกคือตัวนี้ค่ะหนุ่มน้อยตัวนี้นะคะ
โอ้ไกล ไปเยอะ
คุณจะไม่กล้าเดินไปเพราะว่านี่นะคะเจอแม่โยงนะคะกันซีนเอาไว้นะคะ
ตาม เมษานี่มาใกล้แล้วเนี่ย
อุ้ย นี่ค่ะ โมนานะคะโมนาเนี่ยคุณจันได้ไปถ่ายคู่กับเขา
ไหน ตอนไหนโมนา
เอ้ยไม่ใช่โมนา
นี่บุษบา
บุษบานู่นโมนาอยู่ข้างหลังนะคะบุษบา
อันนี้เป็นวัวค่อนข้างที่จะขาดความอบอุ่นนิดนึง
<laughs>
อันจะต้องมา ขอความรักความ
ว่ายังไงเมษา
อบอุ่น
นะคะเมษา มาโดน่านะคะตัวนี้
เชื่องวันนี้วัวเป็นเป็นเป็นวัวเหมือนแมว
ตัวนี้เป็นสายเลือดของเจ้ามาริโอบวกกับวีโก้แชมป์นะคะ
นี่ แม่แม่ตอนแม่เขาตอนซื้อมานี่กับครูจันนี่ไปด้วยกันตอนอยู่ที่ปสดวงเดือน
แม่เขา ระวังเข้าตา
จันกีฬา จันกีฬา
แม่แม่เขานะคะก็คือ
ลองนั่นน่ะถ่าย
แม่เขาก็คือแม่วีซ่าค่ะตอนนั้นเนี่ยก็คือคุณจันพี่ต้องแล้วก็พี่รินนะคะก็ได้ไปดูตัวนะคะที่
ดูดั้งจันกีฬาดู
ที่ที่สอดวงเดือนฟาร์มนะคะก็ไปจีบกันหลายรอบนะพี่ต้องเนาะกว่าจะได้แม่วีซ่ามานะคะ
ดั้งสวยไหม อันนี้กำลังจีบนะ
ทีนี้ก็นี่คือผลงานการบรีดของพี่รินนะคะเสียรินปักธงชัยนะคะได้มาโดน่ามาหรือว่าเมษามา
นี่ครับลูกชายตัวแรก กีฬา ลูกชายตัวแรกขันหน้า
อยากให้ดูลูกชายตัวแรกของ
ซูมด้วยนะ
เมษานะคะนี่ซูมเอาเด้อค่ะเพราะว่าแม่ยงยังงัน ยังอยู่นี่ตัวใหญ่มาก <laughs> แม่ยง นะคะ
ในใบ
นี่ค่ะ
เยอะมาก
ตัวนี้นะคะชื่อว่าน้องภูตะวันยังไม่เคยออกสื่อที่ไหนเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นน้องภูตะวันค่ะเป็นลูกชายของเจ้าดวงตะวันห้าล้านนะคะ
ใบเปิดมากครับใบดำ
เป็นลูกสาวของ
โบ๊ทเข้ม
ไอ้ไม่ใช่ลูกสาวเป็นลูกชายตัวแรกของแม่เมษา นะคะที่เอามาผสมกับดวงตะวันห้าล้านได้เจ้าภูตะวันมาค่ะ
แต่ดูนมอยู่แล้ว
นะคะ หู หูพลุงพลัง <laughs> หูพลุงพลังหูยาวกากสากนะคะ นี่ นะอันนี้เป็นลูกๆนะคะที่มาจากอ่าเสียน้อยนะคะเจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะคะสวยไหมคะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้น้องภูตะวันด้วยนะคะ
ใบมันเปิดดี ถ้าถ้าภูตะวันนี่เป็นบัวที่ใบเปิดกว้างครับ แล้วก้อยเกี่ยว
ค่ะ เนี่ยค่ะภูตะวันหนุ่มน้อยนะคะตอนนี้น่าน่าจะชนปีหรือยังพี่ต้อง
เดี๋ยวต้องไปดูนะถามพี่น้อย
ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะแต่ตอนนี้แม่โย่งตัวใหญ่มากบังด้วย <laughs> ที่สำคัญนะคะสันดั้งนี้คือสันดั้งสั่งมาเกิดของแท้นะคะ ที่คอกที่ฟาร์มนี้นะคะ มาจากคอกของเสียน้อยไม่ต้องห่วงเลยค่ะบอกเลยว่าความสมบูรณ์พันธุ์อลังการมากนะคะ <laughs> โอ้ยแม่ยายบัวขาวเอ้ย
ความใหญ่นี่ไว้ใจได้ครับ
<laughs> ตัวที่อยู่ข้างนอกนี้คือคือตัวไหนคะพี่ต้อง
เออตัวนั้นโมนา
โมนานะคะโมนาเนี่ยคุณจันเอามาถ่ายรูปด้วยเมื่อประมาณปีหกห้านะคะปีหกห้าคุณจันเอามาทำเป็นอ่า ตอนนั้นคุณจันเอามาทำเป็นโปสเตอร์นะคะตอนขาย ซี เค Fosmic ใหม่ๆนะคะคุณจันชอบโมนาตรงที่ว่านี่ดูสันดั้งและก็ทรงหูนะคะสวยมาก โมนาสันดั้งทรงหูสวยใบเปิดเปิดใบกว้างๆโมนาก็น่าจะเป็นลูกของเจ้ามาริโอด้วยไหมคะพี่ต้อง
ใช่ครับ
นะคะเป็นลูกสาวมาริโอที่บอกเลยว่าสวยครบเครื่องค่ะโมนานะคะทั้งเม็ดทรงเม็ดสีนะคะแล้วก็โครงสร้างร่างกายนะคะตัวเนี้ยครูจันบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ใบก็สวยอันนี้ขนาด
ใบใหญ่นะเป็นบัวที่ใบโตครับ
ใบโตนะคะน้องใบโต
แล้วก็นี่ครับให้ดู
<laughs> นี่เห็นไหมคะดูใบก่อน
ให้ดู ให้ดูนางสนมเอกของ นี่นะ นางสนมเอกของตูมตามเนี่ย
<laughs> อันนี้นะคะเป็น เป็นสาวนะคะบอกเลยว่าถูกเปิดซิงด้วยเจ้าตุ่มตามเออน้องใบชานะคะ โอ้ยไม่โยงเจ้าก็เลยเนาะ <laughs>
ไปทุกที่ที่เราไป
อ่าไม่โยงนี่การซีนตลอดเลยนะคะอ่ะก็จะได้ดูเทียบกันนะคะแม่โยงเนี่ยที่คิดว่าเป็นวัวแดงแดงแล้วนะคะทีนี้มาดูนะคะน้องใบชา
ใบชาเขาได้เม็ดสีเพราะว่าเขามีสายเลือดของพวกบิ๊กซีพายำปาสายหนึ่งบนพวกนี้เม็ดสีเขาจะเข้ม
ค่ะ ตัวนี้ก็คือ
ซีพายำปา
น้องใบชาเนี่ยนะคะเม็ดสีเนี่ยดีมากนะคะแม่โยงเจ้าอย่าเฝ้า <laughs> เอาพยายต้องเจ้าเกาต่อ
ใครว่า ใครว่าอินดูบาซินผอมแห้งแรงน้อยเอามาดูครับนะอินดูบาซินแดงผอมแห้งแรงน้อยมาดูว่าพวกนี้
นี่ค่ะ นี่น้องภูตะวันนะคะนี่ไม่เคยออกสื่อที่ไหนเลยภูตะวันเนี่ยนะคะ
เยอะ
ก็ครูจันก็มาหาภูตะวันเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเป็นลูกชายตัวเก่งนะคะลูกชายตัวแรกของแม่เมษานะคะ ชอบมากๆดูเหลี่ยมตัวค่ะ แล้วก็ดูใบหูใบเปิดเปิดใบกว้างๆนะคะก้อยเกี่ยวเสมอกันทั้งสองข้างเลยอ่า
โบทเข้ม
เนี่ยค่ะ
ยังเด็กอยู่ครับเดี๋ยวรอ
ภูตะวันเนี่ยเป็นการ mix กันระหว่างตั้งแต่วีโก้แชมป์ วีโก้แชมป์เจ้ามาริโอแล้วพ่อของเขาก็คือดวงตะวันห้าล้านค่ะตัวนี้ นะคะ สุดยอดเลย น้องภูตะวันนะคะ
ตามมาครับมามามา
เมโยงมาอีกแล้ว
เราอยู่ที่ไหนมันก็จะตามไปทุกที่
โอ้ยเนาะ
ขอให้มีไม้เกา
ขอให้มีไม้เก่า
เขาละ
เฮ้ยเนาะ
ดูใบตัวนี้คือเขาจะมีใช่ไหมขอบใบนี่จะโบ๊ทเข้มมาก
ค่ะ
เข้มมากนะ
หนุ่มน้อยภูตะวันนะคะ
ปากสวย
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามพัฒนาการของเจ้าภูตะวันไปเรื่อยๆนะคะอ่าในขณะนี้เรารู้สึกว่าเราถูกแม่โยงก่อกวนมากเลยนะคะทีนี้มาดูนะมาหาบัวขาวแล้วนะทีนี้บัวขาวนี่จะเป็นยังไงนะคะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
นี่ โอ้ยเนาะ หมดกะกัด
บัวขาวนี่เป็นมาริโอบวกลูกสาวบูสอง
มาริโอบวกลูกสาวของบูสองนะคะ
ก็ ระวัง
โอ้ยเอ้า โอเคนะคะก็ถือว่าเป็นการไลฟ์สดที่ บันเทิงมากๆนะคะ
ท่ามกลางสามนาง
<laughs> ตัวนี้สีเข้มจัดจริงๆเลยค่ะตัวนี้มามาใหม่นะคะมาจากบางในนะคะบางในเอามาส่งค่ะตัวนี้นะคะ คุณจะไม่มีข้อมูลของตัวนี้นะคะ
เป็นลูกของ
ตัวนี้ลูกของวีโก้แชมป์นะคะ อ๋ออุ้ยใบ ดูนะคะ สีจัดมากเลยเพิ่งฝังซีด้าไปนะคะอีกสิบวันเจอกันใช่ไหมคะพี่ต้องสิบวันเราเจอกันที่นี่เนาะอ่ะ
ดูวัวยักษ์นะ
ฮะ
ดูวัวยักษ์นะ
อยู่ไหนคะ
อืม
ดูวัวยักษ์ อ่ะไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวอีกสิบวันนะคะเราจะไลฟ์สดคอกวัวยักษ์อีกคอกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเราดูหมดเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีทีเด็ดเนอะเดี๋ยวไม่มีลูกเล่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกสิบวันเดี๋ยวเราจะไป
อีกสิบวันนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนู้นค่ะ
คอกโน้นนี้
อันนั้นคือของแท้เลยค่ะ
ตัวงาม
นะคะคอกนี้คือของแท้นะคะทุกท่านคะดังนั้นเนี่ยอีกสิบวันนะคะเดี๋ยวครูจันกับพี่ต้องจะไปไลฟ์สดที่คอกนั้นให้ดูนะคะบอกเลยว่าที่ว่าเราไปดูเวอร์เวอร์มาแล้วนะคะเมื่อตะกี้เนี่ยดูทั้งความสมบูรณ์พันธุ์ของสาวๆคอกนี้แล้วนะคะคอกนั้นอลังการที่สุดละใช่ไหมคะพี่ต้อง
นะครับ
ส่วนคือฝั่งนู้นคือที่สุดของที่สุดของคอกวรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มละ
โอ้ขนาดนี้แบบมีแต่ศูนย์รวมนางงาม
นะคะโอเคค่ะต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของครูจันแล้วก็พี่ต้องนะคะเราปิด
โอ้
ไลฟ์นี้นะคะ
กับน้อง
ด้วยน้องบัวขาวนะคะ
ดูเขานะดูเขานะกลม ข้างเขาดูสวยนะเขานี่กลมไม่แบน เรื่องความใหญ่ครับ หลังแนวสันหลังที่ตรง
ค่ะ
นะสนองนี้ก็คืออยู่ในตำแหน่งขาหน้าทั้งสองข้าง ตลอกจะสวยนะครับนะกระบาลกลม นะเขาใหญ่นะใบเยอะนะแล้วก็มีขมเหลาด้วยเห็นไหมนี่คือมันก็มีขมเหลาตามไรอย่างเนี้ย นะครับเนี่ยวันนี้ให้ลูกโบ๊ทได้ นะแข้งขาใหญ่ผู้หางยาวลากพื้น นะครับนะ น้ำหนักแม่นี้อย่างน้อยก็ต้องมีเจ็ดแปดร้อยกิโล นะครับ
เสียดายเนาะไม่ได้เอาไมค์มาด้วย
อืมใหญ่มาก
ก็เลยไม่ได้ยินเสียงพี่ต้องชัดๆแม่โยงมาอีกแล้วพี่ต้องดู
เราอยู่ไหนก็มาทางนี้
อย่างซีนอีกแล้วเอ้าโอเคนะคะเราขอปิดท้ายด้วย
บ๊ายบาย
แม่บัวขาวแล้วก็แม่โยงค่ะ อ่าเธอได้จบแล้วนะแม่โยงนะ คงจะสมหวังเธอแล้วแหละ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อง
สวัสดีครับ